ลูกเอ๋ย ก่อนที่ลูกจะหลับตาในคืนนี้ แม่อยากชวนลูกมาวางของหนักในใจลงก่อน เพราะในแต่ละวัน เราแบกทั้งงาน เงิน ความคิด และความคาดหวังไว้มากเหลือเกิน คืนนี้ไม่ต้องทำอะไรเลย ไม่ต้องคิดถึงพรุ่งนี้ ไม่ต้องแก้ปัญหาใดๆ ขอเพียงลูกได้สะท้อนใจกับตัวเองสักครู่ ให้ธรรมะได้ทำหน้าที่เยียวยาใจลูก เหมือนแสงจันทร์ที่ไม่ต้องส่องแรง แต่ก็ทำให้ทั้งคืนสว่าง สะท้อนใจอย่างผู้รู้ พระพุทธเจ้าตรัสว่า อัตตานังอุปมังกะเร แปลว่า จงเอาตัวเราไปเปรียบกับผู้อื่น ก่อนนอนคืนนี้ ลองถามใจตัวเองเบาๆว่า วันนี้เราทำให้ใครยิ้มได้ไหม เราพูดคำใดที่ทำให้คนอื่นสบายใจไหม เราทำงานด้วยใจสงบ หรือทำด้วยความเครียด การสะท้อนตัวเองไม่ใช่การตำหนิตัวเอง แต่คือการเห็นใจตัวเอง ว่าเราก็เป็นเพียงมนุษย์คนหนึ่งที่ยังเรียนรู้ และทุกวันคือโอกาสใหม่ของการเริ่มต้น ผู้มีปัญญาไม่ใช่คนที่ไม่พลาด แต่คือคนที่กล้ายอมรับพลาด แล้วไม่ซ้ำรอยเดิม คืนที่ใจอยากพัก บางคืน ลูกอาจเหนื่อยจากการทำงาน เหนื่อยจากคน เหนื่อยจากความคิดของตัวเอง แม่อยากให้ลูกค่อยๆหายใจเข้าช้าๆ แล้วปล่อยลมหายใจออกพร้อมคำว่า ไม่เป็นไร ทุกลมหายใจคือการฝึกปล่อย ทุกคืนคือโอกาสให้ใจได้กลับบ้าน คนที่รู้จักพัก ไม่ใช่คนอ่อนแอ แต่คือคนที่เข้าใจว่า งานไม่หมด แต่ใจเรามีขีดจำกัด เพราะถ้าใจไม่สงบ แม้มีเงินมากเท่าใด ก็ไม่พอซื้อความสุขได้ ธรรมะสำหรับคนสร้าง ลูกหลายคนเป็นเจ้าของบ้าน เป็นนักลงทุน เป็นคนสร้างสิ่งใหญ่ในชีวิต แต่จงจำไว้นะลูก สิ่งที่เราสร้างด้วยมือ จะอยู่ได้ไม่นานเท่าสิ่งที่เราสร้างด้วยใจ บ้านหลังหนึ่ง อยู่ได้เพราะฐานราก ชีวิตคน อยู่ได้เพราะฐานธรรม สร้างบ้านให้มั่นคง ต้องใช้เหล็ก สร้างใจให้มั่นคง ต้องใช้สติ ก่อนนอนคืนนี้ ให้ลูกคิดเพียงอย่างเดียว ไม่ว่าพรุ่งนี้จะเจออะไร ขอให้เรามีใจดีไว้เป็นฐาน สติแห่งความสงบ พระธรรมบทว่า อัปปมาทะอมตะปะทัง แปลว่า ความไม่ประมาท คือทางแห่งอมตะ การสะท้อนใจ คือการไม่ประมาทในชีวิต คืนนี้ อย่าหลับโดยไม่ได้ขอบคุณตัวเอง ขอบคุณที่ลูกยังยืนอยู่ได้ ขอบคุณที่ลูกยังไม่ยอมแพ้ ขอบคุณที่ลูกยังทำดีแม้บางวันไม่มีใครเห็น จงให้ความสงบของใจเป็นรางวัลที่ลูกมอบให้ตัวเองในคืนนี้ ลูกเอ๋ย คืนนี้ไม่ต้องรีบหลับ แต่ขอให้ใจลูกได้หลับก่อนตา จงวางความคิด วางความกลัว วางความอยาก ให้ทุกอย่างเบาลง เหมือนสายลม แล้วให้ใจได้พักในอ้อมกอดของธรรม แม่ขออวยพรให้ลูกทุกคน หลับด้วยใจสงบ ตื่นด้วยใจสว่าง และเริ่มวันใหม่ ด้วยพลังแห่งปัญญา และความเมตตา ขอให้ทุกคืนของลูก เป็นคืนแห่งความรู้สึกว่า ฉันพอใจในสิ่งที่เป็น และพร้อมจะสร้างสิ่งดีในวันต่อไป สาธุ ลูกเอ๋ย